สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาออกแบบโมเดลโซฟาครึ่งวงกลมแบบง่ายๆกันนะคะ ก่อนอื่นเราปิดซูซานไปก่อนนะคะ จากนั้นมาที่ตั้งค่านะคะ หน่วยวัด Windows Model Info ค่ะ เลือกเป็น Decimal นะคะ Decimal ตรงนี้แล้วก็เลือกหน่วยวัดเป็นเซนติเมตรค่ะ เซนติเมตรจุดทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ แล้วกดกากบาทออกไป ใช้เครื่องมือวงกลมนะคะ Circle นะคะ ลากจากจุด Origin นะคะ ให้วงกลมของเราเป็นสีน้ำเงินนะคะ เป็นสีน้ำเงิน ลากออกเลื่อนออกมาใส่ 150 Enter ค่ะ จากนั้นเราใช้เครื่องมือ Offset นะคะทำเส้นวงกลมขยายออกมาด้านนอกนะคะ ปรับมุมมองนิดนึง Offset คือตัวนี้นะคะ เครื่องมือ Offset ตัวนี้ Offset ทำเส้นคู่ขนานของวงกลม ดึงออกมาด้านนอก 60 เซนติเมตรค่ะ 60 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นดึงออกมาอีกเส้นหนึ่งเป็นพนักพิงนะคะ 20 เซนติเมตรค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราจะใช้เครื่องมือลายหรือดินสอนะคะ สร้างเส้นจุดตัดนะคะ สร้างเส้นตัดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมมองนิดนึง ใช้ลายหรือลูกดินสอนะคะ ลากจากจุดนี้เลยออกมาด้านนอกเลยนะคะ ขนานกับแกนสีแดงค่ะ โอเค ใช้ยางลบลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกก็คือเราจะเอาไว้แค่ครึ่งวงกลมนะคะ ก็คือใช้ยางลบลบออกเลย ได้แบบนี้แล้วนะคะ เส้นนี้เราก็ลบออกด้วยนะคะ ทีนี้ปรับมุมมองให้เหมือนมองจากด้านบน ปรับมุมมองให้เหมือนมองจากด้านบน ขยายขึ้นมาใหญ่นิดนึง เราจะใช้เครื่องมือ ตัวไหนล่ะ เครื่องมือตัวนี้นะคะก็คือพายนะคะ ใช้ในการสร้างมุมนะคะ จิ้มที่จุด origin ก่อนนะคะ ลากไปด้านซ้ายมือก่อน ลากไปด้านซ้ายมือ เลื่อนไป เลื่อนเมาส์ก่อน ครึ่งหนึ่งของ 90 องศา ถ้าตรงกลางตรงนี้คือ 90 องศา ครึ่งหนึ่งของ 90 องศาก็คือ 45 องศานั่นเอง 45 แล้ว Enter ค่ะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ลากมาที่จุด End point ค่ะ ด้านขวามือคือ End point นะคะ ลากให้มาถึงจุด End point คลิกเมาส์1ครั้ง เลื่อนขึ้นไปข้างบนค่ะ แล้วก็พิมพ์ 45 องศา Enter ค่ะ เราจะได้มุม 45 องศา ก็คือครึ่งวงกลมเนี่ย ก็คือ ครึ่งหนึ่งของครึ่งวงกลมก็คือ ตรงนี้ก็คือจะเป็น 90 องศา แต่ครึ่งหนึ่งของ 90 องศาก็คือ 45 องศานะคะ จากนั้นใช้ลายลากจุดตรงมุม 90 องศานะคะ ลากขึ้นไป End point ค่ะ แล้วใช้ยางลบนะคะ ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกก็คือด้านในนะคะ ลบออกเลย ก็จะเหลือแค่นี้นะคะ จากนั้นเราใช้เครื่องมือ select นะคะ ลากคลุมทั้งหมดนะคะ แล้วใช้เครื่องมือ move นะคะทำการคัดลอกนะคะ โดยคลิกที่ move นะคะ กด Ctrl ค้างไว้ค่ะ ย้ายออกมาด้านขวามือนะคะ โอเคค่ะ เลื่อนมา จากนั้นเราจะใช้พุทพูยกพื้นนะคะ เดี๋ยวครูอนุญาตปรับมุมมอง ตัวนี้นะคะ ใช้พุทพูดึง ด้านนี้ขึ้นนะคะ ยกขึ้น 20 ค่ะ 20 ด้านอื่นๆยกขึ้นแล้วก็ลากมาใส่พื้นที่เทียบเคียงที่เรา ต้องการให้มันมีขนาดหรือความสูงเท่ากันนะคะ เอาครูยกผิดอัน ต้องยกอันนี้สิ โอเค ส่วนด้านหลังยกขึ้น 20 เช่นเดียวกัน ยก 20 ก่อนเดี๋ยวหมุนก่อนนะคะ และยกต่อขึ้นมาอีก พนักพิงนะคะ ในส่วนของพนักพิงยกขึ้นมาอีก 50 ค่ะ 50 enter 50 enter ลากมาใส่ด้านข้างกันให้มันมีขนาดเท่ากันนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นใช้ยางลบนะคะ เดี๋ยวปรับมุมมองนิดนึง ลบเส้นที่อยู่ด้านบนออกนะคะ โอเค ปรับมุมมองด้านข้างนะคะ ใช้แพนยกมา ใช้เทปนะคะในการวัด จากด้านบนลงมา3 เซนติเมตรค่ะ 3 จากด้านซ้ายไป 3 ไม่ได้ ลงมา 3 enter ค่ะ มันได้ไหมเนี่ย 3มันขึ้นไหม อ๋อ มันไม่ตรง นี่ได้ 3 สีแดงนะคะ สีแดง 3 โอเค นักเรียนสังเกตเห็นจุดตรงนี้นะคะ 3 กับ 3 3 เซนนะคะ 3 เซนเลย แล้วก็ใช้ two point arc ค่ะ ลากจากจุดนี้มาจุดนี้ ลากขึ้นไปตรงนี้ ใช้ 1.5 นะคะ 1.5 เซนติเมตรค่ะ ไม่ได้ ทีนี้เราใช้ two point arc นะคะ เอาใหม่ ลากจากจุดนั้นมาจุดนี้ หรือว่าครูปรับมุมมองไม่ได้ 0.5 enter นะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ 0.5 enter คือเราใช้เทปลากเส้นไกด์ลงมาก่อน ใช้เทปในการลากเส้นไกด์ลงมาก่อน แล้วค่อยใช้ two point arc ในการวาดเส้นโค้งนะคะ ทีนี้ซูมลงค่ะ เราจะมาทำส่วนโค้งให้กับโซฟานะคะ โดยการใช้เครื่องมือ selection select นะคะ select double click คือคลิก 2 ครั้งบริเวณด้านบนของพนักพิง แล้วกดชิปค้างไว้เป็นการยกเลิกส่วนที่เลือกค่ะ อันนี้คือมันได้ทั้งตรงกลางและเส้นขอบ ถ้าเราต้องการยกเลิกส่วนที่เลือกก็คือกดชิปค้างไว้แล้วคลิกบริเวณที่เราต้องการยกเลิกคือตรงกลาง คือต้องการยกเลิกตรงกลางนี้คลิกออกค่ะ จากนั้นใช้เครื่องมือ follow me ชี้บริเวณที่เราทำมุมโค้งไว้นิดนึงเนี่ยค่ะ คลิกเลยแล้วก็จะได้ส่วนโค้งของ โซฟาพนักพิงโซฟาด้านบนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ดึงนิดนึง ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราใช้ยางลบนะคะ ลบเส้นไกด์ที่เราทำไว้ออกก่อนนะคะ เส้นไกด์อยู่ตรงนี้นะคะ ใช้ยางลบลบออก มีเส้นไกด์อีกไหม เดี๋ยวหมุนดูก่อน ไม่มีแล้วนะคะ โอเค ต่อไปเราจะมาทำในส่วนเบาะนั่งของโซฟานะคะ เราจะมาทำในส่วนที่เรา move ออกมาไว้ คือ copy ออกมาไว้นะคะ ปรับมุมมอง <coughs> เราจะลบในส่วน ที่เป็นของพนักพิงออกไปนะคะ ทีนี้เราปรับมุมมองค่ะ ใช้ select นะคะ ดับเบิลคลิกบริเวณมันมีช่องอยู่ทั้งหมด 4 ช่องนะคะ เราจะ copy ออกไปวางทีละช่องนะคะ ตัวแรกก่อน ดับเบิลคลิกนะคะ คือการคลิก 2 ครั้งใช้ move to ค่ะ กด Ctrl ค้างไว้ ลากออกไปวางค่ะ ที่ 2 เช่นเดียวกันค่ะ ดับเบิลคลิกค่ะ ใช้ move to ลากออกไปวางค่ะ ดับเบิลคลิก ที่ 3 ใช้ move to ลากออกไปวาง ดับเบิลคลิกตัวที่ 4 สุดท้าย ใช้ move to ลากออกไปวางค่ะ จากนั้นใช้เครื่องมือ push pull ยกพนักพิงขึ้นมา โอ้ยไม่ใช่พนักพิงเบาะนั่งนะคะ ยกขึ้นมา 20 เซนติเมตรค่ะ push pull ชี้ 20 เซนค่ะ หมดทุกอันเลย20 20 เซน ยกขึ้นมา 20 เซน จากนั้นเราจะมาทำขอบโซฟาให้เป็นโค้งๆเหมือนกับพนักพิงด้านบนนะคะ ซูมเข้ามาใกล้ค่ะ ซูมเข้ามาใกล้ๆ ใช้เทปนะคะ วัดลงมา 3 เซนค่ะ มันจะเป็นจุดเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะนักเรียนเนี่ยเป็นจุดเล็กๆอยู่ตรงนี้ 3 เซนก็คือ สร้างเส้น ไกด์นะคะ เส้นเสมือน 3 เส้น ทำทั้งหมดทุกอันนะคะ แล้วค่อยมาวาดทีเดียว เทปค่ะ 3 เส้น 3 เส้น อันนี้ก็เช่นกันค่ะ ใช้เทป 3 เส้น 3 เส้น เหลืออีก 1 อัน ใช้เทปวัดลงมา3เซน Enter 3เซน Enter เรียบร้อยแล้วค่ะ หมุนกลับมาที่อันแรก จากนั้นเราจะใช้ Two Point Arc นะคะ สร้างเส้นโค้ง Two Point Arc สร้างเส้นโค้งนะคะ คลิกจากจุดนี้มาที่จุดนี้ 0.5 Enter ค่ะ 0.5 Enter โอเค ได้แล้วค่ะ ขออนุญาตหมุนดูว่ามันอยู่ในแนวเดียวกันไหมโอเคได้ ต่อไปตัวต่อไปค่ะ Two Point Arc นะคะ 0.5 Enter ค่ะ หมุน Two Point Arc ค่ะ 0.5 Enter อันสุดท้ายค่ะ หมุน 0.5 Enter ค่ะ จากนั้นใช้ Select นะคะ ดับเบิลคลิกบริเวณพื้นที่ข้างบน กด Shift ค้างไว้เป็นการยกเลิกส่วนที่เลือกนะคะ ใช้ Follow me ชี้ที่ส่วน นี้นะคะ ส่วนที่เราทำมุมโค้งไว้นิดนึงอะค่ะ การใช้เครื่องมือ Orbit เราต้องใช้ควบคู่กับ เครื่องมือแพนนะคะ ก็คือมันต้องใช้คู่กันนะคะ การเลือกพื้นที่คือการดับเบิลคลิกค่ะ การยกเลิกบางส่วนที่เลือกโดยการกด Shift ค้างไว้ แล้วก็คลิกบริเวณที่เราต้องการยกเลิกลงไป ใช้ Follow me สร้างพื้นที่ ให้เหมือนกับ ที่เราเลือกไว้นะคะ ต่อไป Select ดับเบิลคลิกพื้นที่ที่เลือกกด Shift ค้างไว้ Follow me สร้างพื้นที่เทียบเคียง อีกอันนึงอยู่ไหนนะ อยู่นี่ Select Double Click กดชิปค้างไว้ การยกเลิกพื้นที่เลือก Follow me เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมากรุ๊ปนะคะ กรุ๊ปโซฟาที่เราทำไว้นี่ค่ะไม่ใช่เบาะนั่งนะคะ เบาะนั่งที่จะเอาไปวางในโซฟานะคะ เราจะทำการกรุ๊ปมันก่อนนะคะ โดยการ triple click ค่ะ การกรุ๊ปคือการ triple click คลิก 3 ครั้งนะคะ และเลือก Make Group ค่ะ คลิกเมาส์ด้านขวาเลือก Soften and Smooth นะคะ Soften and Smooth Edge เพื่อเพิ่มความ smooth ให้มันไม่มีขอบไม่มีรอยเหลี่ยมนะคะ เอาสัก 100 นะคะ 100 พอดี นี่ค่ะ ทำเหมือนกันทุกๆอันนะคะ triple click ค่ะ คลิกขวา Make Group คลิกเมาส์ด้านขวามือ Soften and Smooth ค่ะ triple click คลิกขวา Make Group คลิกขวา Soften and Smooth ค่ะ triple click คลิกขวา Make Group คลิกขวาอีกครั้งหนึ่ง Soften and Smooth ค่ะ จากนั้นเรามาทำการ Make Group ในส่วนของโซฟาของฐานโซฟาที่เราทำไว้นะคะ triple click คลิกขวา Make Group ค่ะ Soften and Smooth เหมือนเดิมค่ะ Soften and Smooth นะคะ ทีนี้เราจะทำการย้ายโซฟามาใส่นะคะ ทำโดยการ คลิก ที่ตัวนี้1ครั้งแล้วก็ใช้เครื่องมือ Move นะคะ ชี้ที่ Move ตรงมุมนะคะทำการย้ายมาแล้วก็มาวางไว้ตรงมุม มุมอยู่ไหนเนาะทีนี้วางมันจะพอดีนะคะเอาไม่มา กด Z ดึงมาให้เห็นทั้งหมด คลิกที่เบาะนั่งของเรา ใช้เครื่องมือ Move นะคะ ชี้ที่จุดด้านล่างนะคะ ก็คือมุมด้านล่างด้านซ้ายมือ เอามาวางปุ๊บมันจะพอดีนะคะ ตัวนี้ก็เช่นกันคลิก1ครั้ง ชี้ที่มุมนะคะ ใช้ Move ชี้ที่มุม มันจะพอดีอยู่ คลิก1ครั้งก่อน คลิก1ครั้งก่อน ใช้ Move จิ้มที่มุม Origin in Group นะคะ ลากมาวาง มุมอยู่ไหนมุม ส่วนตัวนี้ชี้ที่มุมด้าน นี้ด้านข้างตรงนี้นะคะ มุมไหมมุม จะลงล็อกพอดี ปรับมาดูใกล้ๆสิ เบาะที่เราทำไว้มาวางกับโซฟามันจะพอดี การเคลื่อนย้ายที่ให้มันพอดีไปใส่บล็อกที่เราเตรียมไว้ก็คือการคลิก แล้วก็ใช้ move นะคะ move แล้วก็ เคลื่อนย้ายตรงมุมมันนะคะนักเรียน เคลื่อนย้ายตรงมุม เพราะว่าถ้าเรายกด้านบนมันจะวางไม่พอดี ถ้าเราเคลื่อนย้ายตรงมุม คลิกที่ตรงมุม แล้วก็เอามาวางใส่ตรงมุม มันจะได้ตำแหน่งที่พอดีกับมุมที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่า มันโอเคไหม มันเกยกันอยู่ไหม รู้สึกว่าจะพอดีกันเลย ไม่โผล่ โอเค ทีนี้เราจะมาทำ โต๊ะตรงกลางนะคะ เราใช้เครื่องมือเทปนะคะ ลากจากจุด origin ขึ้นมานะคะ ขึ้นมา 40 นะคะ 40 enter ค่ะ จากนั้นใช้วงกลมนะคะ circle วาดจากด้านบนนะคะรัศมี 30 นะคะ 30 แล้วใช้ offset นะคะ ออกมาข้างนอกอีก 20 เซนติเมตรนะคะ offset 20 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราจะใช้ push pull ดึงลงมาข้างล่างนะคะ ปรับมุมมองค่ะ ใช้ push pull ดึงส่วนนอกลงมานะคะ 40 enter ค่ะ ปรับมุมมองหมุนด้านบน triple click ค่ะ คลิกขวา make group ค่ะ แล้วก็คลิกขวา soften and smooth ค่ะ แล้วก็เทสีค่ะ เทสี เอาสีอะไรดี จากนั้นเราจะมาเทสีในส่วนของโซฟานะคะ คลิกเมาส์ค่ะ เอา ข้างในเอามืดๆหน่อย เอาสีมืดๆหน่อยก็คือเวลานั่งเวลาเปื้อนมันก็จะมองไม่น่าเกลียดนะคะ พนักพิงด้านนอกนะคะ เอาสีนี้แล้วกัน มืดไปไหม ตัวนี้สว่างสว่างหน่อย ทีนี้ตรงกลางตรงนี้จะอยากให้มันเป็นแก้วนะคะ อยากให้มันเป็นแก้ว เดี๋ยวครูลองหาก่อนแก้วตัวไหนเนาะ glass เป็นกระจก Glass นี่เลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วชุดโซฟาแบบครึ่งวงกลมนะคะ ในส่วนที่มันอยู่ด้านนอกตรงเนี้ย เราไม่เอาเราก็ลบทิ้งเลย ลากเมาส์คลุม delete เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เหลืออยู่นิดนึงตรงนี้คืออะไร โซฟาแบบครึ่งวงกลมแบบง่ายๆนะคะ เราสามารถออกแบบเองได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนเนื้อหาและก็ออกไปทำแบบทดสอบนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ